สวัสดีครับคุณผู้ชม The Standard นะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐดร.อุตตม สาวนายนนะครับ วันนี้ทิศทางของพรรคพลังประชารัฐจะเป็นอย่างไร
12,000
แล้วก็นี่ถึงเวลาที่พรรคพลังประชารัฐจะต้องฉลองแล้วหรือไม่นะครับคุยกับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐสวัสดีครับ
ได้ไลค์เท่าไหร่ ใน YouTube อะตอนนี้
ดร.อุตตมะ ตอนนี้ถึงเวลาที่พรรคพลังประชารัฐควรจะฉลองกับผลการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นครั้งนี้หรือยังฮะ
อ๋อยังนะครับ คะแนน ทั้งหมดยัง นับไม่เสร็จสิ้นนะครับเราก็ต้องรอดูก่อนส่วนจะฉลองหรือไม่อย่างไรนะครับก็ต้องรอดูตรงนั้นด้วยนะครับแต่ว่าถ้าจะพูดถึงการฉลองหมายถึง การที่เรามีความภูมิใจร่วมกันในพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นพรรคใหม่นะครับเกิดขึ้นได้ 4-5 เดือนเนี่ยนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะ ทำงาน นะครับนำเสนอตัวเราเองก่อต่อพี่น้องประชาชนนะครับ ได้เห็นภาพบ้างแล้วว่าเราได้รับความไว้วางใจระดับหนึ่ง ตรงนี้ก็เรียกว่าเราอาจจะฉลองด้วยความภาคภูมิใจแล้วก็ ด้วยความรู้สึกนะครับประทับใจ นะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณนะพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ออกมาใช้เสียงใช้สิทธิ์ครั้งสำคัญในครั้งนี้รวมถึงให้ความ ไว้วางใจนะครับด้วยคะแนนเสียงของท่านที่ให้กับพรรคพลังประชารัฐนะครับ
คุณผู้ชมที่ติดตาม The Standard ตอนนี้พร้อมกันประมาณสัก10,000 กว่าวิวนะครับฝากคำถามมาถึงทางดร.อุตตมะได้นะฮะอย่างนี้เราพอจะสรุปแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วใช่ไหมว่านายกรัฐมนตรีคนถัดไปคนต่อไปของประเทศไทยคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแน่นอน
คงจะเร็วไปที่พูดเช่นนั้นนะครับก็ต้องรอให้ผลออกมาก่อนนะครับว่าพรรคไหนได้รับความไว้วางใจด้วยคะแนนเท่าไหร่นะครับแล้วก็อาจจะเข้าไปสู่กระบวนการเจรจาทั้งหลายทั้งปวงนะครับก็ต้องรอนิดหนึ่ง
วันนี้ได้คุยกับพลเอกประยุทธ์บ้างหรือยังครับ
ครับก็ยังไม่ได้ เรียนท่านนะครับในเรื่องนี้ยังไม่ได้คุยครับ
แผนจากนี้ถัดไปหลังของพรรคพลังประชารัฐที่ตั้งใจเอาไว้นะครับน่าจะเห็นความชัดเจนเรื่องของการร่วมรัฐบาลหรือจัดตั้งรัฐบาลเมื่อไหร่ครับ
ก็เดี๋ยวคงต้องดูเพราะว่า ต้องให้นะครับคืนนี้เสร็จสิ้นแล้วก็คงต้องหารือข้างในเพราะเรามีกระบวนการเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดกรรมการบริหารนะครับแกนนำนะครับตั้งแต่ระดับ พื้นที่ขึ้นมาภูมิภาคนะครับก็ต้องเดี๋ยวเราไปหารือกันครับคงยากที่จะกำหนดเวลาในตอนนี้นะครับ
ผลการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าพรรคพลังประชารัฐค่อนข้างประสบความสำเร็จพอสมควรเลยกับการเลือกตั้ง 62 นี้ ที่วิเคราะห์กันในทีมติ้งแทงของพลังประชารัฐเนี่ยอะไรมันน่าจะเป็นไซส์สำคัญที่สุดที่เขารายงานกับดร.อุตตมะ
ทุก พื้นที่เนี่ยนะครับ รายงานเข้ามานะครับว่า ปัจจัยสำคัญเนี่ยก็คือทั้ง3ปัจจัยหลักละที่เราตั้งใจตั้งแต่ต้นในการนำเสนอพรรคพลังประชารัฐต่อพี่น้องประชาชนก็คือเรื่องของนโยบายนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญ ว่าเป็นนโยบายที่ ตอบโจทย์นะครับพี่น้องประชาชนได้ตรงจุดไหม มีความยั่งยืนไหม แล้วก็แน่นอนเรื่องของบุคลากรเองคนของเรานะครับที่ เสนอตัวมาทำงานในพื้นที่นะครับ แล้วก็แน่นอนองค์ประกอบที่3ก็คือผู้นำ ที่เราเสนอชื่อคือท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็มีผลเช่นเดียวกันนะครับในแต่ละพื้นที่เนี่ยเป็นอย่างนี้หมดนะครับ
มีคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องของการนับคะแนนการเลือกตั้งของบางจุดบางหน่วยว่าทำให้พรรคบางพรรคมีคะแนนที่ค่อนข้างสูงเหมือนว่ามีเรื่องที่เดี๋ยวเขาจดไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะมีเรื่องที่จะร้องเรียนหรือว่าทำในกระบวนการถัดไปมันทำให้พรรคพลังประชารัฐกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมฮะ
อ๋อไม่มีความกังวลแม้แต่นิดเดียวนะครับ เป็นสิทธิ์ของ คนไทยทุกคนแหละนะครับที่จะถ้ามีข้อสงสัยกังขาจะร้องเรียนกับ หน่วยงานที่รับผิดชอบเช่นกกต.นี้กรุณาเดินหน้าทำเลยนะครับครับเพื่อความโปร่งใสของการเลือกตั้งครั้งนี้ให้พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับได้สบายใจ ครับ
จากเสียงเท่าที่ดูในตอนนี้เนี่ยพอจะกะกันได้แล้วไหมฮะว่าพลังประชารัฐน่าจะไปจบอยู่ที่กี่เสียง
เร็วไปนิดนะครับเร็วไปนิดขอให้จบจริงๆนะครับก็ไม่ต้องกะเดี๋ยวเห็นกันเลยนะครับ ครับ
ตอนนี้ได้มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับทางพรรคภูมิใจไทยหรือว่าพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคชาติพัฒนาหรือพรรคอื่นๆบ้างไหมฮะตอนนี้
ยังไม่มีนะครับผมเชื่อว่าก็คงรอดูกันอยู่ว่าผลเป็นยังไงนะครับ ถึงจะพูดคุยกันได้นะครับ
ผลก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ดร.อุตตมะในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับฝากอะไรถึงผู้ชมชาว THE STANDARD แล้วก็ผู้ชมที่ติดตามการเลือกตั้งวันนี้ทั้งวันนะครับ
ครับ ผมคิดว่า พี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ มีความ คาดหวังกับการเลือกตั้งครั้งนี้พอสมควรทีเดียวนะครับว่าจะเป็นการเลือกตั้งที่ คนไทยพวกเราเนี่ยจะได้มีโอกาสได้กำหนด ทิศทางอนาคตของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ กราบเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าขอขอบพระคุณต่อทุก เสียงนะครับที่ได้แสดงออกมาโดยพี่น้องคนไทยวันนี้ นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับอย่าลืมเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ ได้ดำเนินการทำให้การเลือกตั้งเนี่ยเดินหน้ามานะครับราบรื่นถึงขั้นนี้ได้นะครับแล้วก็แน่นอนทุกเสียงที่สนับสนุนพลังประชารัฐเรากราบขอบพระคุณนะครับแล้วเราก็จะทำงานอย่างเต็มที่นะครับ ตามที่ท่านได้ให้ความไว้วางใจเรามานะครับ
คืนนี้ดร.อุตตมะก็จะนอนสักกี่โมง
โอ้ยังไม่ทราบเลยเดี๋ยวดูว่า ผลออกอย่างไรนะครับ จะหารือกันหรือไม่แค่ไหนอย่างไรนะครับ
ไม่มีประชุมรอบดึกครับ
ก็เดี๋ยวดูครับ
ได้ขอบพระคุณแล้วก็ยินดีกับพรรคพลังประชารัฐนะครับ
<laughs> โอเคครับครับ ขอบคุณครับ
ครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับ เป็นหนึ่งความคิดเห็นแล้วก็ หนึ่ง